หมิวฉันว่าแกไม่ต้องไปกดอันนั้นหรอกเดี๋ยวฉันทำเองก็ได้
นะ
เดี๋ยวฉันก็
อ๋อ
เดี๋ยวประสาทจะเสียก่อน
เสีย
เนี่ยนี่ก็ครูไม่ได้ไลฟ์นานนะคะวันนี้ก็แบบกำลังจะมาไลฟ์นะคะ ตลกดี เออถ้าทำเป็นทุกวันทุกวันมันจะได้เร็วนะนี่มาทำแบบ ฮัลโหลนะคะวันนี้ครูก็จะมาพูดเรื่อง การดูลายมือเป็นนะคะมันดียังไงเนาะ วิชาลายมือเนี่ยเป็นวิชาที่จำเป็นนะคะจำเป็น ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยเรียนรู้นะคะก็ควรจะเข้าไปเรียนรู้ เพราะว่าการดูลายมือเป็นก็ทำให้เราอ๋อโอเค อืม อ๋อ โอเค เดี๋ยวดูเองก่อน <laughs> สองคน นะคะ กว่าจะตั้งหลักได้กว่าจะได้ไลฟ์นะคะ คิดว่าจะไลฟ์เรื่องอะไรกันดี อ่ะโอเค มาแล้ว อ่ะจะไลฟ์เก็บไว้ให้นะคะ อืม อืม อ่ะ เรามาพูดกันเรื่องการดูลายมือนะกล้องแต่ละกล้องนี่ไม่เหมือนกันเลยได้ยินเสียงไหมหมิวลองเปิดเสียง เราเช็คเสียงก่อนนะ ชัดไหมเสียงโอเค ได้ได้ได้อยู่เนาะ
โอเคค่ะ
โอเคนะคะได้เสียงแล้วนะคะโอเคมานะคะข้อดีของการดูลายมือเนาะต้องบอกก่อนว่าครูเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านลายมือนะคะคุณแนะนำตัวหน่อยนะคะครูชื่อครูเอ๋สุนันทาทิพย์เนาะต้องบอกก่อนว่าทำไมครูถึงมั่นใจในการเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านลายมือนะคะน้องหมิวตั้งแต่ติดตามครูมาไปนู่นไปนี่เป็นยังไงบ้าง ที่ครูดูลายมือให้กับหลายๆคน
แม่นค่ะแม่น ขนาดแบบบางคนเนาะเราดูแบบ
<laughs>
ภายนอกอีกแบบหนึ่งเนาะแต่ที่ครูเอทักก็คือ เขายังแบบเขายังอึ้งเลย
ใช่ไหมดูเรียบ่
ใช
ดูเรียบร้อยมากเลยแต่ครูบอกว่าขี้โกรธขี้โมโหนะคะเอาแต่ใจตัวเองนะคะแล้วก็มองคนอื่นเนี่ยก็คือถ้าผิดใจนี่คือโกรธเลยนะคะ
ใช่
แล้วเมื่อกี้แหละเมื่อกี้ดีกว่าที่เราไปกินข้าวกันนะครูก็ดูให้น้องผู้หญิงคนนี้ว่าน้องเนี่ยเป็นคนสวยแบบไหนหมิวความสวยของน้อง
สวยแบบเป็นมาดามได้เลย
<laughs> ความสวยเป็นมาดามได้เลยใช่ไหมแล้วครู่ดูให้บอกว่าน้องเนี่ย
ใช
มีไฝนะคะจุดจุดดำดีกว่าตรงเนินอังคารต่ำ เนินอังคารต่ำเนี่ยมีผลกับผู้หญิงมากๆนะคะเพราะอะไรมันเป็นเรื่องของความมีเสน่ห์นะคะกับเพศตรงข้ามครูบอกว่าเลยว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์นะเธอเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายมีอะไรด้วยไม่ติดใจเนาะแล้วก็ น้องก็สารภาพมาเลยนะคะ ว่าน้องเลิกกับแฟนนะคะ แฟนน้องพาผู้หญิงอื่นเข้าบ้าน ทั้งที่น้องนี่สวยระดับดาราได้
อืม
<laughs> หน้านิสัยกิ๊กเลยนะคะ ผิวพรรณดีมากนะคะ ครูบอกว่า แล้วครูก็ให้เทคนิคน้องไปว่า ให้น้องไปแก้นะคะ ปากกาแดงสวดมนต์น้องสวดมนต์ทุกวันอยู่แล้วเนาะ สวดมนต์ไม่ได้ช่วยให้เรามีเสน่ห์นะ <laughs> นะคะ ช่วยให้เรามีสตินะคะ คนละอย่างกันเนาะ พอเราสวดมนต์เสร็จแล้วเราก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอแก้กรรมนะคะ อันที่เราที่เรามีอยู่เนี่ยนะ กรรมจากการที่เราเกิดมามีกรรมเรื่องการไม่มีเสน่ห์นะคะ ก็ให้เอาปากกาแดงเนี่ยจุดนะคะ เพื่อแก้นี้ก็ดูให้น้องไปเนาะ ตอนที่เมื่อเมื่อกี้เราอยู่ร้านอาหารเนี่ยรู้สึกแบบน้องบอกว่าน้องมีความทุกข์มากเลยนะ
ใช่ค่ะ
ทุกข์มากแต่เราก็ช่วยช่วยคลี่คลายเนาะ จากที่เราดูจากลายมือแล้วเรารู้เลยว่าความทุกข์เขาเกิดจากอะไรบ้างนะ ก็เลยอยากช่วยเขานะคะ ซึ่งปกติต้องบอกก่อนว่าครูเนี่ยเป็นคนที่แทบไม่เคยดูดวงให้ใครเลยนะ นอกจากนักเรียนนะคะ แต่เมื่อกี้ก็ได้ดูให้น้องเขา เรารู้สึกว่าน้องเขาทุกข์จริงๆนะคะตั้งแต่ครูอยู่ใกล้ตัวน้องเขาเนี่ยน้องเขาทำให้ครูขนลุกตลอดเวลาเลย
อืม
<laughs> ครูตกใจมากนะคะ ขนลุกอะไรขนาดนี้นะคะ นะ ก็เลยคิดว่าให้การมาสอนเรื่องการดูลายมือดีกว่า
อืม
อ่ะ ถ้าเราดูเป็นเนี่ย ข้อดีของการดูลายมือเป็นนั้นมันเป็นยังไง
ดูคน
ดู
ดูคนเป็นมากขึ้น
มากขึ้นนะคะเพราะหนึ่งเราต้องดูก่อนว่าคนที่มีเส้น
ใช่
อ่ะ นี่สอนสอนเรื่องเส้นก่อนนะ เดี๋ยวจะอธิบาย ทีละเนินทีละจุดก่อน นี่ครูไม่ได้มาสอนเรื่องลายมือนานมากแล้วนะ <laughs> คือเชื่อไหมว่าว่าทำไมรู้สึกไงปะ พอเรารู้มากๆอ่ะ เราเข้าใจว่าคนอื่นก็น่าจะรู้ <laughs> เป็นไหม
<laughs> ใช
พอเรารู้มากๆ
่
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสอนซ้ำๆทุกๆวันเนี่ยคนจะเบื่อไหม
อืม
เออ แล้วเราก็พูดเรื่องเดิมๆนี่แหละนะ ทุกๆวันเลย อ่ะ มาดูหน้าสิบสอง อ่ะ มาดูหน้านี้กันนะคะ เนี่ยเมื่อกี้ที่ครูบอกนะคะ ในหน้าเนี้ยเป็นเนินเนาะ ในกล้องของครูมันกลับกันเนาะ อ่า เนินเนี่ย ในฝ่ามือนะคะ อ่ะดู เดี๋ยวดูยังไงดีนะ อ่ะดูอย่างนี้แล้วกันเนาะ เนินนะคะ ให้เราจำเนินก่อน เราต้องรู้จากเนินก่อน เนินจะบอกนิสัยของคนนั้นนะคะ ถ้าเรานะคะ อันเนี้ย จากนิ้วก้อยลากลงมา เขาเรียกเนินจันทร์นะคะ เนินจันทร์เนี่ย มันมีผลอิทธิฤทธิ์กับเรามากๆ คือคนที่มีเนินจันทร์นะคะ ที่ไม่สวย ไม่สวยยังไง คือช้ำ อ่า เขียว แบน นะ ช้ำเขียวแบน ตรงนี้นะคะ จะทำให้เราอ่ะ เป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์ พูดกับคน คนจะไม่ชอบนะคะ จะไม่ชอบเลย พูดดียังไงก็ไม่ชอบ เหมือนเสแสร้ง เหมือนแกล้งทำ เหมือนอะไรเงี้ย เอ้า โดนจำกัดอีกแล้วเนี่ย เห็นไหม ของคุณไม่มีสิทธิ์ได้รับการแนะนำ ถูกจำกัดผลค้นหาใน สิบ นาที เนื่องจากอาจกำลังโปรโมทแบรนด์ผลิตภัณฑ์ อะไรโปรโมทอะไร
อ้อถูกยึดชั่วคราว
เออ ถูกจำกัด